แม่
มันรู้สึกไม่ดีนอนแอร์คนเดียวมันต้องมานอนด้วยกันสามคน
โอ้ยแม่ไม่ต้องร้องไห้แม่ไม่ต้องเสียใจแม่ไม่ต้องคิดอะไรเลย
มันร้อนมากนะห้อง
ห้องแม่
ข้างในเนี่ยมันร้อนทุกห้องอะไร
เออ แม่ไม่ต้องห่วงเลย เป็นลูกอ่ะนี่แหละลูกแม่มีลูกดีก็อย่างเงี้ย
อืม
เออหันมาคุยกันหน่อยสิ
<laughs> ไปเก็บผ้ากันดีกว่าว่ะ
ที่ไหน
ที่ลาว
เออ เออ เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะเหมือนกับ
มันก็กับเห็นแก่ตัวไง
จะมาเห็นแก่ตัวได้ไงไม่ได้เอาเปรียบกันซะหน่อย เป็นสิ่งที่ดี เออแม่นี่ประเสริฐเนาะ แม่คนอื่นเขาไม่เขาทำยังไงกันบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าแม่บุญมีนี่ แม่จะคิดทำไม แม่
ไม่มันร้อนเหมือนกันไง
ก็คือแม่เย็นอยู่คนเดียว
อากาศ ไปเก็บผ้ากันดีกว่าว่ะคนจะมาแล้ว
เออ ร้องก็ต้องร้องเลยแม่
พอติดแอร์แล้วฝนตกซะแล้วมั้งเนี่ย
ร้องก็ต้องร้องสิแม่ แม่
ส่วนบ้านนั้นเขาทำสปริงเกอร์มันมีน้ำขึ้นไปป่ะนะ
อืม
ทำสปริงเกอร์ให้หมานะเนี่ยหมามันก็ร้อนนั่นๆก็เปิดแล้ว
อืม
พอน้ำไหลลงมาด้วยเลย ปึ้ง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 เลย ช่วง3 โมงเนี่ยมันจะร้อน ช่วง 3 โมงนี่แหละ
แม่ แม่ ปาร์ตี้ปะ
ที่อะไรอ่ะ
อะไรดี
แม่น่ะกินกับข้าวส่วนตัวแล้วหนุ่มจะตี้ก็ตี้เลยไม่ต้องมารอเพราะแม่กินไม่ได้
โอเคนะไปกิน
แม่จะลองกินนี่
ผลไม้อย่างเดียว
กินผักกินอะไรลองดูซิความดันมันจะเป็นยังไงใครจะชนะใคร
มันไม่ใครหรอกแม่แม่ไม่รู้สึกยังไงอะ
ฮะ รู้สึกว่าก็ปกตินี่แหละ แต่ตัวกลางอะมันเป็นความดันต่ำ ความดันต่ำกับความดันสูงเนี่ยมันเกือบเท่ากันเลยอ่ะ
ถ้าอากาศมันตกลงมา
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
รู้สิแล้วเรารู้สึกตัวอยู่นี่
อืม